สุนทรีชัยวิรัตนาที่กรุณาให้เวลาผมเพิ่มเติมอีก4นาทีก็เลยทำให้ผมสามารถที่อภิปรายได้ในเวลา8นาที ท่านประธานครับผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า ผมสนับสนุนงบประมาณฉบับนี้ อย่างสุดหัวใจเลยครับ เหตุผลที่ผมกราบเรียนงี้ไม่ใช่เนื่องจากผมเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเท่านั้น แต่ว่างบประมาณฉบับนี้นะครับเคารพประเทศชาติบ้านเมืองให้ประโยชน์กับประชาชนรับผิดชอบต่อประชาชนและก็รับผิดชอบต่อรัฐธรรมนูญด้วยครับ ผมเองจะไม่ลงสู่รายละเอียดมากแต่ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับว่ารัฐธรรมนูญมีข้อบังคับไว้นะครับว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยต้องเป็นไปตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ นะครับตั้งแต่มาตราที่75ไปจนถึงมาตราที่87แล้วท่านประธานถ้าหากท่านประธานมีเวลาท่านประธานลองกลับไปอ่านโดยละเอียดนะครับงบประมาณโดยสังเขปเล่มนี้ท่านประธานจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ารัฐบาล ยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญทุกประการ นอกจากนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังได้รักษาคำมั่นสัญญาของตัวเองที่มีต่อประชาชนทั่วทั้งประเทศในเวลาเลือกตั้งแล้วก็ในเวลาที่แถลงนโยบายต่อรัฐบาลต่อรัฐสภาเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญ งบประมาณฉบับนี้นะครับเป็นการประสานเข้าระหว่างประโยชน์ของประชาชนรับผิดชอบต่อประชาชนแล้วก็การเคารพต่อกติกาของรัฐสภาด้วยครับ ท่านประธานครับผมอยากจะให้ท่านประธานเนี่ยมาดูภาพรวมของงบประมาณเสียก่อน ท่านจะได้เห็นว่าทำไมผมถึงสนับสนุนงบประมาณฉบับนี้อย่างสุดลิ่มทิ่มประตู น่าเสียดายนะครับผมไปปรึกษาทางหน่วยสดเขาแล้วนะครับว่างบประมาณเล่มนี้เนี่ยเขาไม่มี Presentation ทางด้านหน้าจอเพราะถ้ามี Presentation ทางด้านหน้าจอนี่ก็จะสามารถเข้าใจได้ง่ายผมขออนุญาตที่จะเรียนท่านประธานได้โปรดเปิดไปที่หน้า 28 ของหนังสืองบประมาณโดยสังเขป ท่านประธานจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าในบรรดางบประมาณทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลให้ความสำคัญ กับยุทธศาสตร์การศึกษาคุณธรรมจริยธรรมคุณภาพชีวิตและความเท่าเทียมกันในสังคม ท่านประธานโปรดสังเกตให้ละเอียดนะครับอันนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยให้ความสำคัญกับคนครับ ซึ่งอันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุดของโลกครับในโลกนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคน และทุกประเทศเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชากรหรือประชาชน เพราะฉะนั้นเป็นเพียงแค่ข้อแรกที่ผมกราบเรียนท่านประธานก็สามารถที่จะยืนยันได้แล้วว่างบประมาณฉบับนี้เป็นงบประมาณฉบับที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งเท่าที่มีรัฐบาลมานะครับถ้ามีการจัดสรรงบประมาณมารัฐบาลชุดนี้เนี่ยให้ งบประมาณกับเรื่องการศึกษาคุณธรรมจริยธรรมคุณภาพชีวิตและความเท่าเทียมกันในสังคมถึง 23.6% เกือบ1 ใน 4ครับท่านประธาน เห็นไหมฮะแล้วก็ถัดมา 25% ขอประทานโทษ 25.1% นะครับก็คือ1 ใน 4 กว่า1 ใน 4 เล็กน้อยนะครับ ส่วนถัดมาก็คือการที่จะบรรลุ ภารกิจของรัฐบาลนี่ก็ต้องมีคนนะฮะก็คือในภาคราชการเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ก็เลยให้ความสำคัญกับค่าดำเนินการภาครัฐเห็นไหมฮะเพื่อบรรลุจุดประสงค์อันแรกก็คือยุทธศาสตร์ในการที่จะให้การศึกษาคุณธรรมจริยธรรมได้บรรลุได้เนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับค่าดำเนินการภาครัฐด้วยนะครับค่าดำเนินการภาครัฐเนี่ยรัฐบาลให้ความสำคัญถึง 23.6% ครับ ถัดมาเนี่ยนะครับรัฐบาลให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์ในการสร้างรากฐานการพัฒนาที่สมดุลสู่สังคม ท่านประธานเห็นไหมครับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับคนก็คือประชาชนทั้งประเทศขณะเดียวกันเพื่อบรรลุในการที่จะพัฒนาคนเนี่ยก็คือให้ความสำคัญกับข้าราชการหรือว่าองค์คาพยพของรัฐทั้งหมดเพื่อไปทำให้งานชิ้นแรกบรรลุผลสำเร็จ และข้อต่อมาก็คือว่า ท่านก็ให้ความสำคัญกับรากฐานการพัฒนาสังคมที่สมดุลแก่สังคมนะครับผมขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างบางประการนะครับท่านประธานครับในมาตรการเรื่องการศึกษา ท่านประธานครับรัฐบาลชุดนี้ให้การ เอาใจใส่ในเรื่องการศึกษาตั้งแต่พื้นฐานไปจนระดับอุดมศึกษาและทั่วไปด้วยนะครับถ้าท่านประธานจะโปรดกรุณาเปิดไปที่หน้า 15 ท่านประธานจะเห็นนะครับว่างบมาใน มาตรการยุทธศาสตร์ที่4เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 597,468.4 ล้านคิดเป็น 25.1 ของเปอร์เซ็นต์ของวงเงินประมาณนะท่านประธานโปรดดูนะครับ 4.1 เนี่ยแผนการสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 83,144.9 ล้านบาทท่านประธานโปรดอ่านต่อนะครับซึ่งอันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบเรียนท่านประธานไปแล้วนะครับผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนซ้ำเพื่อให้ประชาชนวัยเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลนะฮะท่านประธานครับจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งสายสามัญและสายอาชีพได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพและมาตรฐานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ท่านประธานเห็นหรือยังครับว่าทำไมผมถึงสนับสนุนรัฐบาลงบประมาณฉบับนี้เนี่ยสุดลิ่มทิ่มประตูเพราะว่างบประมาณฉบับนี้นี่ให้ความสำคัญกับคนครับและให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนตั้งแต่อนุบาลนะไปจนถึงประถมมัธยมตอนปลายนะทั้งสายสามัญและสายอาชีพนอกจากนี้ยังมีฮะท่านประธานไม่เพียงแต่ในระบบการศึกษาปกติ ยังมีแผนขยายโอกาสและพัฒนาการศึกษาจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 336,362.4 ล้านบาทท่านประธานโปรดติดตามต่อนะครับเพื่อให้คนไทยทุกกลุ่มทุกวัยได้มีโอกาสเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานอย่างทั่วถึงฮะ แสดงรัฐบาลนี้ไม่ได้เอาใจใส่เฉพาะเด็กนักเรียนนะครับแต่เอาใจใส่ประชาชนโดยทั่วไปเนื่องจากผมมีเวลาจำกัดนะครับผมก็จะขออนุญาตที่จะกราบเรียนต่อไปในประเด็นที่ว่าที่จริงผมมีเรื่องที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานเยอะแต่เนื่องจากว่ามีเวลาน้อยผมต้องขออนุญาตจะกลับมาประเด็นนี้เลยนะครับว่ามีสมาชิกผู้ทรงเกียรติหลายท่านนะครับพยายามที่จะบอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีแผนในการที่รับมือน้ำท่วมไม่จริงนะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่มีแผนรับมือน้ำท่วมกรุงเทพพังพินาศยับเยินไปหมดแล้ว แต่การที่กรุงเทพในขณะนี้อยู่ในภาวะวิกฤตแค่ 17 เขตแค่ 17 เขตนะฮะผมใช้คำว่าแค่ 17 เขตก็ทำไมไม่แค่ 17 เขตท่านประธานมวลน้ำมันตั้ง 20,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรบางท่านบอกว่า 36,000 นะฮะเราสามารถต้านยันน้ำเนี่ยให้เข้ากรุงเทพได้แค่ 17 เขตผมว่านี่เป็นความสามารถอย่างสูงสุดของรัฐบาลชุดนี้แล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีนโยบายระยะยาวด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนทั้งภายในประเทศและทั้งต่างประเทศให้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติโดยรวดเร็วเนี่ยรัฐบาลมีมาตรการเชิงยุทธศาสตร์ฟื้นฟูประเทศโดยแบ่งเรื่องยุทธศาสตร์เป็น3ระยะผมเกรงว่าผมจะมีเวลาไม่ครบนะผมก็พยายามที่จะไปเร็วๆนะท่านประธานคือในระยะเร่งด่วนเรามีนะครับเพราะฉะนั้นที่สมาชิกหลายท่านบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีแผนอะไรเลยในเรื่องการรับมือกับน้ำไม่ใช่ฮะระยะเฉพาะหน้าเราประสบผลสำเร็จไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าน้ำเข้ากรุงเทพนี่ท่านจะทำได้ยังไงท่านจะห้ามน้ำให้ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำได้อย่างไร ท่านจะห้ามน้ำที่จะไหลจากภาคเหนือลงสู่อ่าวไทยได้อย่างไรกรุณาหาใครสักคนหนึ่งตอบผมให้ชัดๆหน่อยสิครับ ว่าท่านจะห้ามน้ำไหลจากที่เหนือเนี่ยที่สูงเนี่ยไปสู่ที่ต่ำได้ ท่านโปรดตอบผมหน่อยสิครับใครฮะสามารถที่ห้ามน้ำจากภาคเหนือลงสู่อ่าวไทยได้ดังนั้นเป็นความจริงที่ท่านปฏิเสธไม่ได้ครับนั้นจึงเป็นความจริงที่น้ำต้องเข้ากรุงเทพบ้างครับและนี่เป็นความสามารถของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในการที่จะทำให้น้ำเข้ากรุงเทพด้วยเขตที่น้อยที่สุดครับและผมเชื่อว่าหลายๆเขตอาจจะไม่มีน้ำเข้าได้ครับ 20,000 ล้านนะท่านประธานครับบางคนบอก 36,000 คราวนี้ผมมีเวลาน้อยอีกแล้ว การแก้ปัญหาระยะเร่งด่วนนะฮะก็มีนะครับระยะสั้นก็มีนะฮะ ผมไปเร็วๆนะฮะระยะเร่งด่วนนี่คือการกู้ภัยนะครับมีศูนย์รับบริจาคส่งมอบสิ่งของอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนระยะสั้นนี่ก็คือซ่อมให้ทุกอย่างกลับคืนเข้ามาสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับระยะยาวคือเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นเข้าใจธรรมชาติของน้ำและท่านประธานคงจะเห็นนะครับว่าเมื่อวันซืนหรือวันนี้นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการขึ้น3ชุดนะครับกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตของประเทศกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อศึกษา ทรัพยากรธรรมชาติของน้ำนะทรัพยากรของน้ำแล้วก็อันสุดท้ายก็คือกรรมการเยียวยาและฟื้นฟูนะฮะผมไม่มีเวลาอธิบายต่อแล้วผมก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานยืนยันนะครับว่างบประมาณฉบับนี้เป็นงบประมาณฉบับที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งเท่าที่เคยผ่านรัฐบาลชุดต่างๆผ่านมาแล้วก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีมาตรการในการรับมือกับน้ำท่วมทั้งระยะที่ผ่านไปแล้วเฉพาะหน้าใกล้และไกลอย่างดียิ่งครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่าน